โอกาสนะครับ แล้วก็อุปสรรคของธุรกิจในยุคดิจิทัล นะครับ ก็คือเข้าสู่เรื่องที่สี่แล้วนะครับ ก็คือ Adaptability นะครับ คือความสามารถในการปรับตัวของธุรกิจของเรานะ ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ยครับ ในยุคดิจิทัลต้องมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา นะอาจารย์เลยยก case study ของกรณีศึกษายุคโควิด สิบเก้า นะครับ วิกฤตโควิด สิบเก้า ครับ ผู้ประกอบการจะ เดินหน้ารับมืออย่างไรนะครับ อันนี้อาจารย์ให้มาฟังจากเจ้าสัวเลยครับ คุณธนินทร์ เจียวรานนท์นะครับ ท่านพูดน่าสนใจมากๆนะครับ ความยาวประมาณ ห้านาที
แล้ว ช่วย
นะครับ โดยประมาณอันนี้ครับอาจารย์อยากจะให้เรา
ช่วงนี้ ไป
ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ
วิธี ที่
พอหลังจากนั้นพอเราดูคลิปนี้เข้าใจแล้ว
อะไร ให้ทุกคนมารักแข่งขัน
นะครับ เราก็ จะมาเรียนรู้ในเรื่องถัดไปนะครับ นี่จะจะ demo ให้เราดูนะครับ แต่ว่าลิงก์นี้จะอยู่ในสไลด์ที่อาจารย์ส่งให้แล้ว
อันนี้
เราสามารถเข้าไปดูได้นะแนวความคิดของเจ้าสัวนะครับ
จะแก้ไม่ได้เพราะอะไรเรื่องโรคติดต่อเราก็
ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการในยุควิกฤตโควิดสิบเก้า
ทุกคน ว่าเป็น
เราจะเตรียมตัวอย่างไร
นี่คือช่วง
นะครับ
แล้วในช่วงนี้
อันนี้อาจารย์จะเปิดให้เราดูคร่าวๆเท่านั้นนะครับ
ก็ต้อง
แต่ว่าเราสามารถ
ไอ้วิธีที่ไล่ออก
ไปดูในคลิปได้นะครับโอเค
เรา แล้วตัวนี้จะ
แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูจะวิเคราะห์ยังไงดีว่าเจ้าสัวคิดเป็นลักษณะแบบไหน
ท่องเที่ยวจะมาไหม แต่ทำยังไงเวลา
นะครับประมาณความยาวห้า
มาเนี่ยเราทำได้ดีกว่าเดิมอีก
นาที นะครับ
เราบริการลูกค้า
ลิงก์จะอยู่ในเอกสารออนไลน์นะครับ
ดีกว่าเดิมแต่ช่วงเนี้ย
เรากดลิงก์แล้วก็ไปฟังได้เลยก่อนจะเข้าสู่หัวข้อถัดไป
ผ่าน มีอะไร
นะครับ
ผิดพลาดและทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยถ้ามาใหม่ครั้งหนึ่งเนี่ย
โอเค ธุรกิจเมื่อเจอวิกฤตเข้ามากระทบ เราดูนะครับในกรณีศึกษายุคโควิด สิบเก้า นะครับ ในหัวเรื่องของ Adaptability นะครับ โอกาสและอุปสรรคของธุรกิจในยุคดิจิทัล เราจะต้องมีการปรับตัวไงในฐานะผู้ประกอบการ นะครับ จากการวิเคราะห์นะครับ จากข้อมูลนะครับ ที่อาจารย์ได้สืบค้นมานะครับ เราสามารถแบ่งกลุ่มสินค้าครับ ได้ทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกัน ในยุคโควิด สิบเก้า นะครับ วิกฤตครั้งใหญ่ของเรา ของโลกใบนี้เลยก็ได้ ที่เราต้องมา work from home หรือว่า learn from home อยู่ที่บ้านกันเนี่ย กลุ่มสินค้าประเภทที่หนึ่งก็คือ กลุ่มสินค้าที่ความต้องการซื้อลดลง เพราะอะไร เพราะว่าลูกค้าครับไม่มั่นใจในเศรษฐกิจ และก็ต้องการเก็บเงินสดไว้กับตัว มีธุรกิจอะไรบ้างที่โดนผลกระทบเลย อาจารย์ให้เป็นสีแดงเลย ยานยนต์และส่วนประกอบนะครับ เบเกอรี่บิสกิต วัสดุก่อสร้าง บริการทางการเงินและบัตรเครดิตเนี่ยครับ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ นะครับเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับนะครับ แล้วก็สินค้าแบบ Luxury ต่างๆ อสังหาริมทรัพย์ การท่องเที่ยว แบบนี้ครับ โดนผลกระทบไปในทุก segment เลย อันนี้คือกลุ่มสินค้าที่ความต้องการซื้อลดลง เพราะเกิดจากอะไรล่ะ ลูกค้าไม่มั่นใจในเศรษฐกิจ การจะซื้อรถหนึ่งคันเงี้ยครับ หรือแบบ การจะ ซื้อเครื่องประดับที่เป็นแบรนด์เนมต่างๆ ในยุคโควิด สิบเก้า ไม่มีผลเลย เพราะว่ามันทำให้drop ลงไม่รู้จะออกงานไปโชว์ใครไง เข้าใจใช่ไหมล่ะ หรือว่าการท่องเที่ยวโดนลด เพราะว่านโยบายปิดเมือง ปิดเคอร์ฟิวอะไรต่างๆ หรือว่าพยายามกระตุ้นให้คนอยู่บ้านมากขึ้น เพื่อจะให้เราปลอดภัยมากขึ้นแบบนี้ครับ ธุรกิจที่กระทบโดยตรงนะครับ กลุ่มประเภทที่สอง คือกลุ่มสินค้าที่ได้รับผลกระทบ เพราะคนอยู่กับบ้านและการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน อันนี้จะเป็นกลุ่มรองเป็นสีส้มก็คือเจ็บนะ แต่ว่าเจ็บน้อยกว่ากลุ่มสีแดง ที่ลดเลย ส้มคือได้บ้างแต่ไม่ได้เหมือนเดิม เครื่องดื่มทั้งที่มีและไม่มีแอลกอฮอล์ เครื่องสำอางสกินแคร์ นะ cosmetic นะครับ education ของเรากระทบโดยตรงครับ การศึกษาเรียนออนไลน์เลย เสื้อผ้าแฟชั่น แว่นตาต่างๆ อุปกรณ์แฟชั่นต่างๆ นะครับ ร้านอาหารหรือร้าน retail ร้านค้าปลีกต่างๆ เนี่ยโดนผลกระทบแล้ว ขนมปัง น้ำมันเชื้อเพลิง พอคนไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะ เพราะโดนสถานการณ์ฉุกเฉินปิด และก็ลดการเที่ยวอยู่แล้วครับ social distancing อยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครใช้เชื้อเพลิงเท่าไหร่ อุปกรณ์สำนักงานก็โดนผลกระทบ นะครับ กิจกรรมบันเทิง ด้านนอกบ้านอ่ะ outdoor ต่างๆ outside นอกบ้าน พวกการดูหนังเนี่ยครับ ก็โดนนะครับ โรงหนังต่างๆ พวกนี้ผลิตภัณฑ์บำรุงผม ขนส่งมวลชนนะครับ สินค้าเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีถ่ายภาพ โทรคมนาคม หรือว่าธนาคาร ก็โดนเช่นเดียวกัน อันนี้ครับ อันนี้คือธุรกิจที่เป็นกลุ่มที่โดนผลกระทบความเสี่ยง นะครับ กลุ่มที่น่าสนใจคือกลุ่มที่สามครับ ประเภทที่สามคือกลุ่มสินค้าที่ได้รับความนิยม เพราะว่าสาธารณชนก็คือคนน่ะให้ความสนใจมาก และเกิดขึ้นแบบบูมทีเดียวครับ มีเงินรวยเลย เพราะว่าเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า เกิดขึ้น ธุรกิจนั้นคืออะไร e-commerce ครับ พวก Shopee Lazada หรือเว็บไซต์ต่างๆ ที่มีการขายของออนไลน์ Marketplace ต่างๆ เนี่ยเงินสะพัด เพราะว่าคนไม่ออกไปห้างแล้ว Delivery ก็คือ คือกดคลิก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 บนมือถือตัวเองครับ แล้วของมาส่งบ้าน Food Delivery เช่นเดียวกันครับ พวก Grab Food Get อันนี้ครับ Food Panda ต่างๆ ไลน์ แมน อะไรก็แล้วแต่ที่ส่งอาหารน่ะ เพราะว่าคนเขาไม่ออกใช่ไหมล่ะ แต่นั้นก็คือโทรสั่งหรือว่าแอปพลิเคชันสั่งให้มาส่งที่บ้านที่คอนโดที่หอพักอะไรก็ได้ ประกันมาแรงครับ เนื่องจากว่าพอเป็นวิกฤต เกี่ยวกับโรคระบาดอะ ประกันก็ต้องเข้ามา ดังนั้นธุรกิจนี้เลยได้รับความนิยมมากขึ้น นะครับ ความบันเทิงภายในบ้าน ทีวีอย่างเงี้ย หรือว่าหนัง ต่างๆครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าอะไร คนอยู่บ้าน อยู่บ้านแล้วแบบเหงาอ่ะ ไม่รู้จะทำอะไร เครียดอ่ะ เบื่อเงี้ย ก็ต้องมีความบันเทิงในบ้าน ก็ต้องซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ขึ้นมาเพื่อ เพื่อความเพลิดเพลินของตัวเอง นะครับ Healthcare ต้องมาอยู่แล้ว เพราะโรงพยาบาลสุขภาพต่างๆ อาหารเสริมยานู่นนี่นั่น ที่จะทำให้ตัวเองแข็งแรงอ่ะ กลุ่มนี้จะได้รับความนิยมมาก นะครับ Retail Logistics ก็คือ โลจิสติก สำหรับลูกค้ารายย่อย หรือว่ารถยนต์เคลื่อนที่ รถพุ่มพวง หรือรถอะไรก็แล้วแต่ที่แบบ เปิดขายของนะครับ ที่ไปได้ทุกที่อะไรเงี้ย ก็จะได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน เพราะว่าคนอยู่แต่บ้าน เราต้องไปเสิร์ฟถึงที่ นะครับ ดังนั้นจากที่ survey ธุรกิจเนี่ยเราสังเกตนะว่า วิกฤตหนึ่งครั้งนะครับ จะมีกลุ่มคนที่เสียโอกาส กระทบและก็ได้โอกาส เราจะเลือกเป็นคนกลุ่มไหนหรือธุรกิจกลุ่มไหนครับ เราลองดูนะว่าธุรกิจที่เราคิดจะ ทำในโครงการเนี่ย ถ้าจินตนาการในโลกความสวยงาม โลกสวยอะ เราก็อยู่ได้สบาย แต่ถ้าโลกไม่สวยล่ะ เกิดวิกฤตบางอย่าง ธุรกิจเราจะอยู่รอดไหม แล้วเราจะบริหารความเสี่ยงเหล่านั้นอย่างไร อันนี้สำคัญนะครับ เราลองคิดดูนะ Adaptability นะครับ ความสามารถในการปรับตัวได้ของธุรกิจของเรา ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการ นะครับ มาเจาะ field ดูมากนะครับว่า เกิดกลุ่มลูกค้าใหม่ในวิกฤตนี้มีอะไรบ้าง ถ้าแบบโจ่งครึ่มเลยอะที่เราเห็นแบบง่ายๆเลย อันนี้วิเคราะห์นะครับ ผ่านจาก ข้อมูลปริมาณของการกดคลิกค้นหาข้อมูลในโลกออนไลน์ จากที่เก็บสถิติมาจากแหล่งอ้างอิงนี้นะครับ ก็คือหน้ากากอนามัยเป็นพระเอกหลักมาเลย เพราะเกิดวิกฤตโรคระบาด จากเดิมที่ไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยเลยครับ พอเกิดวิกฤตนี้ปุ๊บ โดนกักตุนมูลค่าจากราคาอันละไม่กี่บาทขึ้นเป็นมหาศาลกลายเป็นมีค่าระดับทองคำเลยอย่างเงี้ย ตอนที่โดนกักตุนอย่างเงี้ยครับ ปัจจุบันคือยังมีราคาอยู่ นะครับ เพราะว่ายังมีมีเรียกนะ ยังไม่จบยุคโควิด สิบเก้า นั่นเอง แต่ก็เริ่มเบาลงระดับหนึ่ง นะ ดังนั้นสินค้าที่เพิ่มการค้นหา สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ปริมาณการกดคลิกนะครับ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบเก้า เงี้ย ปี สองพันยี่สิบ เพื่อไม่กี่เดือนนะครับ มกราคม กุมภาพันธ์ มีนา เมษาเงี้ย เพิ่งเก็บไม่กี่เดือนเนี่ย ยอดพุ่งทะลุมหาศาล นะครับ เราจินตนาการนะครับ มันจะมี ห้า ตัวด้วยกัน ที่ยอดพุ่งเยอะ อันนี้จะไม่ได้เรียงลำดับนะครับ แต่ว่าจะเป็นถ้าเรียงลำดับเราดูที่แท่งอะแท่งไหนที่ปริมาณคน search เยอะที่สุดก็ได้ นะครับ แต่ก็จะมีอะไรล่ะ หน้ากากอนามัย เจลล้างมือเนี่ยเยอะมากนะ เพิ่มขึ้น แปดพันเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคนแคร์เจลล้างมือเยอะกว่าหน้ากากอนามัยที่ค้นหาจากข้อมูลนะครับ เจลล้างมือรองลงมาก็เป็นแอลกอฮอล์เจล เห็นไหมเราลองดูธุรกิจทางด้านนี้นะ คนที่ขายอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับ เขากอบโกยรายได้ไปเท่าไหร่แล้วในยุคที่กักตุนอยู่ แล้วก็ปล่อยออกมา ปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่จะเริ่มเบาบางลง แต่ว่าในที่ผ่านมาเนี่ยมูลค่ามหาศาลนะครับในธุรกิจนี้ นะครับ รองลงมาก็จะเป็นอะไรล่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเงี้ย คือเนี้ยเจลล้างมือ แอลกอฮอล์เจล หน้ากากอนามัย นะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ พวก noodle ต่างๆที่สำเร็จรูปอะครับ ที่เราซื้อกินตลอดอะ ก็มาตลอดนะในวิกฤตนี้ ปลากระป๋องเช่นเดียวกัน เพราะอะไรครับ เพราะสินค้าที่เป็นระดับแบบสำเร็จบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือปลากระป๋องมันเก็บได้นาน ดังนั้นไม่มีผลกับการหมดอายุ เพราะว่าเก็บได้นานเท่านั้นเอง อันนี้ครับข้อมูลเราจะได้จาก Data Analytics นะครับของกราฟแสดงปริมาณการคลิกสินค้าที่คนเคย search ที่ search กันแล้วก็สามารถเช็คดูได้ว่ามีเทรนด์อะไรบ้าง นะครับ ซึ่งอันนี้เราจะได้เรียนในโมดูลถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวจะจะสอนวิธีการ ค้นหาและดูปริมาณของ User หรือลูกค้าว่าเขา search อะไรมากที่สุด เราจะเห็นเทรนด์ของข้อมูลณปัจจุบันนะเป็นระดับแบบ Data Analytics การวิเคราะห์ข้อมูลได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเกิดกลุ่มลูกค้าใหม่ในวิกฤตเนี้ยอันนี้คือมาแล้วลูกค้าใหม่อันนี้อันนี้จะไม่ลูกลูกค้าใหม่แต่ว่าทุกคนต้องใช้อะเพราะมันจำเป็น สินค้าที่บริโภค ที่ผู้บริโภคนะครับหันมาซื้อเป็นครั้งแรกในรอบปี เหล่านี้ก็มีโอกาสนะหากแบรนด์สามารถสื่อสารกับลูกค้าได้ดี น่าจะสามารถจูงใจให้แบบเป็นพฤติกรรมการซื้อซ้ำถาวรได้จากครั้งนี้เป็นโอกาสเลยนะจากการเก็บข้อมูลนะครับ นะครับที่อาจารย์นำมาใช้ในการอ้างอิงในนี้นะครับก็คือ ตัวอย่างสินค้าที่มีสัดส่วนลูกค้าใหม่ต่อลูกค้าที่ซื้อสินค้าทั้งหมดเป็นอัตราส่วนตั้งแต่ สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบสอง มีนาคม หกสาม นิยามลูกค้าใหม่นี้ก็คือลูกค้ารายดังกล่าวครับไม่ได้ซื้อสินค้านี้คือไม่ได้ซื้อสินค้าชนิดนั้นมามากกว่าหนึ่งปี คือเคยซื้อนะแต่นานๆซื้อทีอ่ะแต่ปัจจุบันมาซื้ออ่ะ แปลว่าเกิดกลุ่มลูกค้าใหม่ในวิกฤตนี้แหละครับ นะครับจากการเก็บข้อมูลนะครับของคันท่านะครับก็ เขาเก็บเขาเก็บข้อมูลไว้นะครับว่าผู้บริโภคครับเริ่มซื้อสิ่งเหล่านี้ เข้ามาเลยเป็นโอกาสใหม่จากเดิมที่ไม่เคยซื้อเลยนะนานแล้วกว่าจะนานเป็นหลายๆปีมากกว่าหนึ่งปีที่ซื้อมาซื้อใหม่อย่างเงี้ย มีอะไรบ้างเราดูจากกราฟรูปนี้ครับ รังนกเห็นไหม สุขภาพนะรังนก ซอสมะเขือเทศ ช็อกโกแลตข้าวเกรียบ น้ำยาบ้วนปากน้ำยาถูผ้าเบียร์โยเกิร์ตผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำเห็นไหมอยู่บ้านไงก็ไม่รู้จะทำอะไรต้องทำความสะอาดห้องน้ำกะทิเงี้ยทำอาหารทั้งหมดเลยเงี้ยกินเล่นเวลาดูหนังที่บ้านหรืออะไรเงี้ยครับมอยเจอไรเซอร์สำหรับทามือหรือทาตัวคือแบบช่วงรักษาตัว ทำให้ตัวเองผิวพรรณดีนู่นนี่นั่นเราสังเกตเห็นว่า ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับ ก็มีโอกาสเหมือนกันในกรณีที่คนอยู่บ้านมากขึ้นอันนี้ครับแล้วมาซื้อใช้จากเดิมที่ออกจากบ้านอาจจะไม่ได้สนใจการดูแลตัวเองเท่าไหร่แต่พอมาอยู่บ้านมากขึ้นแล้วมันอาจจะว่างมากขึ้น หรือมันอยู่กับตัวเองมากขึ้นก็อยากจะเสริมสวยความงามหรือดูแลตัวเองหรือทำอาหารล้างห้องน้ำจัดบ้านอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นธุรกิจเหล่านี้ครับก็เลยได้โอกาสใหม่ไปด้วยที่ทำให้ลูกค้าใหม่เกิดขึ้น ในวิกฤตนี้นะครับดังนั้นเราสังเกตเห็นว่าเวลาเราคิดจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ครับ มันมีทั้ง ธุรกิจที่เสียโอกาสธุรกิจที่ได้ผลกระทบบ้างแต่ก็ยังมีโอกาสอยู่นิดนึงกับธุรกิจที่มีโอกาสเลย เราลองดูว่าถ้าเราสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมาครับ และเราลองเปรียบเทียบสถานการณ์แต่ละแบบดูว่าธุรกิจหรือสินค้าบริการที่เราจะขายลูกค้า ถ้าอยู่ในแต่ละกลุ่ม และจะเกิดผลกระทบอะไรเราสามารถ บริหารความเสี่ยงหรือมีวิธีการรับมือยังไงแต่ละแบบที่ทำให้ เราสามารถสร้างธุรกิจและยืนยงได้ในอนาคตนะครับเราลองคิดดูนะครับเนี่ยครับสำคัญเลยหัวใจหลักของการทำธุรกิจคือเราต้องมีข้อมูลครับเราไม่สามารถจะเดาเทรนด์ได้อาจารย์ก็เดาไม่ได้ครับอาจารย์ก็เลยต้องไปหาข้อมูลมาให้เรา นะครับว่า ในโลกปัจจุบันเขามีข้อมูลอะไรบ้างที่ที่คนธรรมดาสามารถ search ได้ เห็นปะแล้วเราก็ลองวิเคราะห์ไงครับเวลาเราทำธุรกิจเราลองคิดดูว่ามันอยู่ในธีมธุรกิจณปัจจุบันหรือเปล่า ถ้าเป็นสิ่งที่สนใจแล้วเรามีโอกาสครับเราก็ลุยเลยแล้วก็ลองหา story ทำไงได้ให้เพิ่มคุณค่า value ของ Product เราให้มีพลังสร้างแบรนด์ออกแบบนวัตกรรมให้น่าสนใจมากขึ้นและดึงดูดใจลูกค้าให้เขามาซื้อซ้ำได้เรื่อยๆอันนี้ครับคือรูปแบบของการประกอบธุรกิจ นะครับที่มีการนำเทคโนโลยีเชิงดิจิตอลเข้ามาประยุกต์ใช้ในการจะวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเราไม่สามารถใช้มือเราวิเคราะห์ได้เพียวๆหรอกครับเราต้องหาข้อมูล แล้วก็ใช้ tool ต่างๆทางด้านดิจิตอลเทคโนโลยีเข้ามา support ธุรกิจของเรา ให้เจริญก้าวหน้าได้นะครับนี่คือเป็นตัวอย่าง ที่น่าสนใจนะครับที่อาจารย์ยกตัวอย่างขึ้นมาของโอกาสและก็อุปสรรคของธุรกิจในยุคดิจิทัล นะครับกรณีศึกษาของยุคโควิด สิบเก้า เราต้องทำการปรับตัวให้ได้อยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ อันนี้อาจารย์อยากจะให้เราไปกดดูนะครับ ก็คือเป็น New Normal นะครับ วิถีชีวิตแบบใหม่หลังโควิด สิบเก้า นะครับ คือพอหลังจบยุคโควิด สิบเก้า อ่ะ ประมาณ หนึ่ง นาที สามสิบสอง วิ จะเกิดอะไรกับเราบ้าง Work from home จะกลายเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เงินเดือน เพราะว่าเราโดนเทรนนิ่งแล้ว ก็ยังทำงานที่บ้านอยู่ แต่จะทำบ้าง สลับกับออฟฟิศบ้างก็แล้วแต่ เพราะอะไร เพราะเราได้อิสระ ตื่นมาทำงานได้เลย ไม่ต้องแบบขับรถไปไหนอย่างเงี้ยครับ ออฟฟิศก็จะแบบเปิดโล่งนะครับ จะหายไปก็เป็น partition หรือเป็นวิดีโอคอลมากขึ้น ใช้กันอย่างแบบแพร่หลายนะครับ เพื่อประชุมภายในองค์กรเนี่ย วิดีโอคอลมากขึ้นนะครับ เห็นปะ เปลี่ยนเลยนะ New Normal แต่ว่างานประชุมสำคัญเราอาจจะต้องเอาตัวมาในที่ทำงาน การเรียนก็สำคัญนะครับ แต่ว่าการเรียนออนไลน์ก็ยังต้องมีอยู่ปนๆกันไปนะครับ โรงเรียนจะต้องมีการคิดสอนในเรื่องของออนไลน์มากขึ้น หรือที่เรากำลังเรียนอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะ โลกธุรกิจต้องปรับตัวครั้งใหญ่แก้ปัญหาสินค้าขาดแคลนในระยะสั้นได้ เลือกทำสิ่งที่ถนัดรัดเข็มขัดประหยัดงบในระยะยาว น่าสนใจนะครับ ธุรกิจใหญ่รายย่อยพวกร้านค้าร้านอาหารที่โดนกระหน่ำเยอะมากในโควิด สิบเก้า เนี่ย New Normal คืออย่าหวังพึ่งลูกค้าประจำครับ ดังนั้นเขามีช่องทางใหม่แล้วคือ Delivery ส่งถึงที่ ออนไลน์ต้องเข้าถึงได้ อันนี้น่าสนใจมากๆนะ ทำให้ต้องคิดกลยุทธ์นะครับ ดังนั้นคนเราอะครับเมื่อผ่านวิกฤตนี้ไปได้คือเราก็จะยืดหยุ่นเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้น flexible มากขึ้น ผสมผสานซึ่งกันและกันได้ อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ให้เราลองไปดูคลิปนี้นะครับ น่าสนใจจริงๆ